แมนยูเตรียมควัก 145 ล้านปอนด์คว้าดูโอนาโปลีร่วมทัพซัมเมอร์นี้ มีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกเตรียมทุ่มเงินรวม 143 ล้านปอนด์คว้า 2 ผู้เล่นของนาโปลีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรเตรียมคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนและคิมมินแจของนาโปลีมาร่วมทีม ทั้งนี้ยอดทีมแห่งอิตาลีใกล้จะยุติการรอคอยแชมป์ซีเรียอา 33 ปีของสโมสรหลังจากชนะ
สอน
22 จาก 26 เกมลีกในฤดูกาลนี้ โดยที่นาโปลีมีคะแนนนำอินเตอร์มิลานทีมอันดับ 2 อยู่ 18 คะแนน และพวกเขายังเตรียมจะลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศกับเอซีมิลานทีมร่วมชาติ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 5-0 โดยสกอร์รวมในรอบ 16 ทีมสุดท้าย จากความสำเร็จในฤดูกาลนี้ทำให้นักเตะตัวหลักหลายคนของทีมนาโปลีกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรทั่วยุโรป ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนทุ่มเงิน 143 ล้านปอนด์คว้าตัวโอซิมเฮนและคิมมินแจ
เพื่อความ
จากทีมจ่าฝูงกันโซเซเรียอาโดยทีมปีศาจแดงเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวหน้าของเขา โดยการเซ็นสัญญายืมตัววอลเวคคอร์สเข้ามาเมื่อเดือนมกราคม
เขา
อย่างไรก็ตามนักเตะชาวดัตช์ยิงได้เพียง 2 ประตูจากการลงสนาม 17 นัด ให้กับทีมของเอริกเทนฮากและคาดว่าจะกลับไปเบอร์ลีเมื่อสัญญายืมตัวของเขาสิ้นสุดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลด้านอนาคตของอองโตนี่ มาร์กซิยาลก็ยังไม่แน่นอนทำให้ปีศาจแดงกระตือรือร้นจะเซ็นสัญญากับดาวยิงระดับแนวหน้าอีกคนในช่วงซัมเมอร์นี้
ทำ ที่จะ
นอกจากเชื่อมโยงกับแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว โอซิมเฮนยังกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยปัจจุบันดาวเตะทีมชาติไนจีเรียเป็นดาวซัลโวสูงสุดของเซเรียอาหลังจากทำได้ 19 ประตูจาก 22 นัดในลีกฤดูกาลนี้ และด้วยสัญญาของโอซิมเฮนไปจนถึงเดือนมิถุนายน
ที่มี
2025 ต้องจ่ายค่าตัวเกิน
อาจ
100 ล้านปอนด์หากอยากได้มาร่วมทีม ปีศาจแดงยังกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของพวกและมีรายงานว่าพวกเขาได้ข่าวดีๆจากบรรดาทีมแมวมองเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของคิมมินแจที่นาโปลีนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งย้ายมาจากเฟเนบาเช่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วออกสตาร์ทไปแล้ว
เขา แล้ว
25 เกม
จาก
26 เกมในลีกฤดูกาลนี้ของนาโปลีทำได้
ของ
2 ประตูและ 1 แอสซิสต์ที่มีสัญญาจนถึงปี
โดย
2025
พร้อม
ออปชั่นขยายไปได้อีก 2 ปี แต่มีรายงานว่าข้อตกลงของเขาค่าฉีกสัญญา
มี
43 ล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลเป็นเวลา 2 สัปดาห์ในเดือนกรกฎาคม ขณะเดียวกันเทนฮากพร้อมต้อนรับแอนเดส เปเรลา อดีตแข้งแมนยูไนเต็ดกลับสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นครั้งแรก
กับ
เปเรล่าย้ายร่วมทัพปีศาจแดงตอนอายุ 16 ปี แต่ไม่เคยได้เป็นแกนหลักในทีมชุดและเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว
ใหญ่
เขาตัดสินใจยุติระยะเวลา 11 ปีของเขากับสโมสร โดยกองกลางรายนี้ย้ายไปร่วมทีมกับฟูแล่มค่าตัว
โดย
10 ล้านปอนด์และกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การคุมทีมของมาโกซินโดยเดอะคอชเทจกำลังเพลิดเพลินกับฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมอย่างน่าประหลาดใจในการกลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกของพวกเขา
คัน วา ใจ
โดยตอนนี้รั้งอยู่อันดับ 9 ของตาราง และผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ FA คัพที่จะพบกับแมนยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ก่อนเกม เปเรล่าเปิดใจถึงการตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยเปิดเผยว่าเขาไม่ได้คุยกับเทนฮากด้วยซ้ำที่จะเลิกย้ายไปร่วมทีมฟูแลมแม้ว่าผู้จัดการทีมที่เพิ่งเข้ามาต้องการประเมินผู้เล่นทุกคนที่โอลด์แทฟฟอร์ดก่อนก็ตาม
ว่า ก่อน
ในหัวผมคิดว่าฉันต้องไป ฉันต้องรู้สึกมั่นใจและได้ลงเล่น นั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมอยากรู้สึกว่าได้รับความรักมากขึ้น และอยากเล่นทุกเกม สิ่งที่ฟูแลมเสนอให้ผม และสิ่งที่มาโก้เสนอให้ผม มันคือโอกาสที่สมบูรณ์แบบ แข้งวัย 27 ปี เคยร่วมงานกับเทนฮากมาในขณะที่พวกเขาอยู่ที่
ก่อน
PSV แต่ถึงแม้จะถูกปฏิเสธ แต่กุนซือชาวดัตช์ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้สึกขุ่นเคืองดาวเตะทีมชาติบราซิลแต่อย่างใด อันเดส เปเรลาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ เทนฮากกล่าว ผมรู้จักเขามานานแล้วมีเขาในทีมเยาวชนที่
ผม
PSV ก่อนที่เขาจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมมีความสุขกับเขาจริงๆ
เต็ด
และเขากำลังพัฒนาไปได้ด้วยดี ผมคิดว่ามันเป็นก้าวที่ถูกต้องสำหรับเขา และผมคิดว่าเขาต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่ได้ทำแบบนั้นมาหลายปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วมันก็มาถึงจุดที่คุณต้องบางทีอาจต้องก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเพื่อความก้าวหน้าในอนาคต
เต็ด เปลี่ยน
และผมคิดว่าเขากำลังทำผลงานได้ดี
คต
ซึ่งค่อนข้างชัดเจน เช่นเดียวกับฟูแลม พวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดี